สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็ มาส่งมอบกันหน้าโลตัสนะครับโรโรบินสันนะ ที่จังหวัดอยุธยานะครับพี่ วิทยามาแล้ว <laughs> ดีใจดีใจมากนะได้เจอกันครั้งแรกนะครับ ก็นั่งรถมาเหนื่อยนะผมก็นึกว่าจะขับกลับเลยนะ ไม่ใช่ครับกลับพรุ่งนี้นะครับนอนพักก่อนผมก็ว่าดีดีเลยครับนะครับถ้ากลับคืนนี้เหนื่อยแน่นอนนะ พี่วิทยาโอ้ยน่ารักครับน่ารักมากๆนะบอกโอ้โหดูไม่ดูแล้วไว้ใจเชื่อใจ สุดยอดจริงๆนะโอ้ยขอบพระคุณวันนาทีด้วยนะครับเดี๋ยวพี่แอนกำลังสอนวิธีการใช้รถนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ พาพี่วิทยาเนี่ย คือพี่วิทยาเขาไม่เคยขับเกียร์ออโต้นะครับขับแต่ เกียร์กระปุกนะเดี๋ยวผมจะพาวนก่อนสักรอบสองรอบให้ชินกับตัวรถนะครับ อ่านะฮะ ก็ประมาณนี้นะดีใจดีใจพี่วิทยานะครับ มาจากลำพูนนะครับเดี๋ยววันไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เดี๋ยวมีพี่พี่ยงนะครับย อ่าพี่ยงเนาะ <laughs> มาจากเชียงใหม่นะครับ <laughs> นะฮะ เออเพราะเนี่ยผมก็ยังบอกพี่วิทยาพี่วิทยาเนี่ยมีพี่พี่คนนึงอยู่เชียงใหม่นะครับผมก็ยังบอกแกอยู่ว่าเออน่าจะมาพร้อมกันเนาะจะได้ขับรถกลับพร้อมกันว่างั้น <laughs> เออแกก็บอกเออเนาะเนาะ <laughs> น่ารักครับน่ารักมากๆนะฮะ อ่ะดีใจครับดีใจ กำลังสอนอธิบายการใช้รถเบื้องต้นนะครับพอให้ อ่าคร่าวๆนะครับพอให้ตรงนั้นตรงนี้คืออะไรนะครับอ่าฝาถังน้ำมันเปิดตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้ครับขับยังไงนะครับถ้าขับยังไม่ถนัดก็จะมีการ อธิบายเบื้องต้นให้นะครับ อ่า น่ารักครับพี่วิทยาสุดยอดจริงๆนะมาจากลำพูนเลยอ่ะโอ้น้องกิตขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีส่งมอบซิตี้สีสีขาวนะครับอีกคันหนึ่งนะครับเป็นของพี่ชำนาญนะครับมาจากฉะเชิงเทรานะครับโอ้โหเอ้ยผมพูดได้ไงปกติผมจะพูดสะเซิงเซาวะซัน <laughs> อันนี้ฉะเชิงเทราเนาะต้องมีการเกรงนิดนึงนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวรอพี่แอนอธิบายเลยผมจะพาวนสักรอบสองรอบนะครับ พี่วิทยาก็ทานข้าวแล้วผมก็เพิ่งทานข้าวเมื่อกี้แหละนะครับ <laughs> เหมือนกันนะวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ อ่าดีใจดีใจนะฮะ ก็ยังไม่ได้ลงคลิปเลยจริงๆถ่ายวีโก้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพี่ พี่ชายเนาะพี่ชายจะมาดู Civic เอฟ ดี นะไม่รู้จะ อ่ามาตอนกี่โมงแต่ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าเดี๋ยวไงอัปเดตให้นะครับ เดี๋ยวพี่ชายถ้าดูอยู่เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม อ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวเรารออธิบายแล้วก็ พาวนสักรอบสองรอบนะครับให้พี่วิทยานะครับขับให้ชินแล้วก็ชำนาญเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่าวันนี้น้องกิจก็ดีใจนะ ก็ยินดีมากๆเลยนะครับวันนี้ได้มาส่งรถด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เวลา
เนี่ยค่ะพอพอเราเปิดเนี่ย
สองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่ง นะนี่
ถ้ามันมี
พี่วิทยา
เราก็เดินแต่ว่าเรา
ซื้อเงินสดนะครับก็รับรถพร้อมเล่มเลย
ได้
นะโอนเต็มเลยแล้วเราก็ไปโอนรถให้เลยนะครับวันนี้ก็ มารับรถนะครับ
ด้านใน
อ่ามาจากลำพูนอ่ะ
ด้านนอกจะไม่ให้เขาเรียกเขาเดินไป
สุดยอดแต่แต่ <laughs> นะ โอเคฮะ
แม่ภาพ
อ่า
เราจะได้รู้จักกัน
happy ครับผม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
บริการชั้นเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวน้องกิตน้องกิตมีโชคให้พี่วิทยาด้วย
พี่วิทยา
อ๋อ
ขอสุดยอดอีกสัก
ขอบคุณหลาย
ขนลุกขอให้ถูกหวยสิบสองล้านนะครับพี่วิทยา
รอบนึงนะคะให้น้องถ่ายนะคะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรมาจะโอนให้
สุดสุดยอดออกกล้องหน่อยฮะสุดยอดออกกล้อง
สุดยอดครับผม นี่ ขอให้ถูกหวยสิบสองล้านนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวแบ่งให้ใช้
สาธุขอให้ถูกหวย
จริงๆด้วยถ้าถูกจริงนะ
วิทยาค่ะ อันนี้นะคะพี่
เดี๋ยวเราไปโรงแรมกันต่อเนาะ ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปที่พักกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวระหว่างนั่งไปผมก็จะแนะนำ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมเราส่งพี่วิทยามาที่พัก
ห้าร้อยกว่าบาทกับ
เรียบร้อยนะครับแล้วก็พี่วิทยาจะกลับพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็หกร้อยกว่าบาทอาหารเช้าเพิ่มห้าสิบบาท
นี่อาหารเช้าด้วย พี่วิทยา
มีเครื่องดื่มกาแฟฟรี
เดี๋ยวไปแล้วพี่วิทยาจะได้พักผ่อนนะคะ
<laughs>
มีอะไรโทรไปถามนะคะพี่นะคะใช้รถอะไรยังไง
ถือหน่อย
แบงค์พวกมันคันนั้นอะไรแบงค์บอกพี่วิทยาแล้วเนาะ
ถือไหม
พี่วิทยาครับตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นกว่า
กว่า
แปดหมื่นเจ็ดพี่วิทยาวิ่งเก้าสิบ
เรียบร้อยครับผม happy ผมดีใจมากๆครับได้เจอวิธีพี่วิทยาพี่วิทยาน่ารักมากๆนะครับ
สองพันกว่าโล
อ่าเป็นกันเองสุดๆเลยนะครับ
แล้วตัวน้ำมันเกียร์คะ
น้ำมันเกียร์เดี๋ยวนะแปดหมื่นเก้าหมื่นน้ำมันเกียร์ใหม่อยู่เขาเปลี่ยน
อ่าเดี๋ยวให้พี่วิทยาเขาพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ได้เดินทางกลับลำพูนนะครับ
แล้วขอบคุณหลาย
เวลาเรียบร้อยนะคะโชคดีนะคะ
<laughs> ครับ
ครับพี่
พรุ่งนี้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับพี่วิทยาขอบพระคุณครับ
พี่วิทยาถ้าขับออกไม่ถูกโทรมาเลยนะครับ
สบายแล้ว
<laughs>
งั้นไม่กล้ามาคนเดียว
เดี๋ยวเพลงส่งตามไปเนาะ
แสดงว่าแต่ก่อนขับขับบ่อย
ไม่ไม่เคยขับเลยแต่ขับของน้องสาว ของลูกของลูกสาวด้วย
แต่ก็เคยเคยเคยขับรถไปกับ กรุงเทพลำพูนอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ เคยอยู่
จันทบุรีนู่น
โอ้
แกไม่ต้องห่วง
พี่วิทยาเขาบอกว่าแก
สบายเลย
ลูกใช้ซิตี้
สายซิ่ง
แกบอกว่าแกตะเวนเล่นไปทั่วเลย
รุ่นใหม่ ก็เดินสายเล่น
<laughs> โอ
สาย้เล่นเลยไปทั่ว
พี่วิทยาเก็บกุญแจสำรองไว้ดีแล้วนะคะ จ้า
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับพรุ่งนี้สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เที่ยวลำพูนเดี๋ยวโทรหา
มาแล้ว
ขอให้รีสอร์ทเสร็จก่อนเถอะ
ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับครับโชคดี
ครับ แล้วครับผม สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันกับอ่าซิตี้สีขาวอีกหนึ่งคันนะครับผมประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ก็ขอให้พี่วิทยาพักผ่อนอย่างมีความสุขครับผม สวัสดีครับผม